สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านซึ่งตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า พณท่านอายาตุลลอไซยิด อิบรอฮิม รออีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน กรุงเตหะราน ในโอกาสวันครบรอบชัยชนะการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิหร่านมีความผาสุกรุ่งเรืองสืบไปข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานและขยายความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะด้านการค้าและการท่องเที่ยวให้กว้างขวางออกไปเพื่อการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศเราทั้งสองพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานปิติสิริสวัสดิ์บรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบ พรรษาที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณซึ่งมูลนิธิกฤตานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจในด้านต่างๆโดยเฉพาะทรงให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ทำนุบำรุงและฟื้นฟูงานศิลปะหัตถศิลป์ไทยในหลากหลายแขนงอันเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาของชาติให้คงอยู่ ในปี สองพันห้าร้อยแปด ประเทศไทยต้องสูญเสียตำรวจทหารและอาสาสมัครที่ต่อสู้ป้องกันภัยคุกคามจากผู้ก่อการร้ายและยังมีผู้บาดเจ็บทุพพลภาพจำนวนมากส่งผลกระทบถึงครอบครัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยในความทุกข์ยากดังกล่าว ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นปีมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาสี่รอบจึงมีพระราชสาวนีให้จัดตั้งมูลนิธิกฤตานุสรณ์ขึ้นเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระด้านการศึกษาแก่บุตรธิดาของผู้เสียสละเหล่านั้น ทั้งยังช่วยเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์สำหรับนำไปจัดสรรเป็นทุนการศึกษา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องและประสานงานกับมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในการพิจารณามอบทุนการศึกษาต่อเนื่องแก่บุตรธิดาของสมาชิกสายใจไทยที่บาดเจ็บเสียชีวิตหรือทุพพลภาพตลอดจนทหารและครูที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันได้มอบทุนการศึกษาไปแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ทุนเป็นเงินกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยาณเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ท่านผู้หญิงจับจิตสุทัศน์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดเป็นบุตรีของร้อยโทหม่อมหลวงพ่วงและนางสำอางสุทัศน์ณอยุธยา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินี จากนั้นศึกษาต่อในหลักสูตรชั้นเตรียมปริญญามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองหรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปัจจุบันในวิชาการบัญชี เมื่ออายุ สิบ ปีได้เข้าปฏิบัติงานถวายสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าณวังสระปทุม หลังจากนั้นได้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทเป็นข้าราชบริพารในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยตามเสด็จพระราชดำเนินทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งได้ถวายงานรับใช้พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยความจงรักภักดีอย่างเต็มกำลังความสามารถจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบันทึกแถบวิดิทัศน์พระราชทานสัมภาษณ์พระกรณียกิจในด้านการช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่งและการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณที่ประทับโรงแรมเลอเมริเดียนเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่พระราชทานพระวโรกาสให้นายรวินชุมเกษียณกรรมการผู้จัดการบริษัท วูดบิลลี่มีเดียกรุ๊ปจำกัดเฝ้ากราบทูลสัมภาษณ์และบันทึกแถบวีดิทัศน์สำหรับออกอากาศในรายการเดินหน้าปฏิรูปผ่านทางสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์จำนวน สี่สิบสี่ ตอน ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับพระกรณียกิจในด้านการช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่งและการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน รายการเดินหน้าปฏิรูปจัดทำโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่พระกรณียกิจในด้านการช่วยเหลือแก่สัตว์ป่วยอนาถาและสัตว์ไร้ที่พึ่งตลอดจนเผยแพร่การสร้างความปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าให้กับประชาชนควบคู่กับการสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้ถึงการป้องกันอย่างถูกต้อง โดยรายการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามแปดยุทธศาสตร์หลักภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานคือการบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมกับประชาชนหยุดการแพร่กระจายโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทย ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มออกอากาศเป็นตอนแรกในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้สามารถชมได้ทาง YouTube สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงยินดีเจ้าจากมหาวิทยาลัยวัยที่สามเทศบาลนครเชียงรายเป็นการแสดงต้อนรับแขกผู้มาเยือนจังหวัดเชียงราย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดกว่า ห้าสิบ กลุ่มพร้อมพระราชทานใบความรู้ประกอบด้วยหนังสือฉบับดิจิทัลต่างๆและกลุ่มสีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สามแก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการโอท็อปซึ่งเคยพระราชทานคำแนะนำในงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคเหนือที่จังหวัดลำพูนเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทรงเน้นให้ย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติอาทิกลุ่มทอผ้าไตลื้อครูดอกแก้วอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายที่สืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าแบบดั้งเดิมของชาวไทยลื้อ มีลวดลายเอกลักษณ์เช่นลายขอเครือล้อมแก้วต่อมหลวงลายดอกแก้วกัลยาและนำลายผ้าพระราชทานมาพัฒนาต่อยอดกลุ่มผ้าปักด้วยมือบ้านสันกองอำเภอแม่จันที่ปักลวดลายต่างๆนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งกระเป๋าผ้าคลุมไหล่พวงกุญแจ ซึ่งพระราชทานคำแนะนำให้ใช้โทนสีไล่เฉดสีและนำมาปักตกแต่งเป็นสายกระเป๋ากลุ่มผ้าปักชาวเขาสักงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรพระราชทานคำแนะนำให้เปลี่ยนไหมปักจากไหมพรมเป็นฝ้ายและให้ทำขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อใช้งานได้หลากหลาย กลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ย้อมสีผ้าจากหินโมกขลานพระราชทานคำแนะนำให้ใช้เทคนิคการย้อมลายกล้วยทับลายซ้อนกันจะทำให้เกิดมิติและมีลวดลายมากขึ้น กลุ่มทอผ้าไหมบ้านชุมตาบงอำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งผ้าไหมลายพาสารเป็นลายผ้าประจำจังหวัดนครสวรรค์ที่ผสมเอกลักษณ์ลายผ้าแต่ละท้องถิ่น มีการเลือกใช้โทนสีในทิศทางเดียวกับโทนสีผ้า สิ้นตินจกไหมสาวมือย้อมสีธรรมชาติจากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยปรับปรุงการใช้วัสดุจากฝ้ายเป็นเส้นไหมสาวมือโดยใช้เส้นไหมเล็กกว่าเดิมเพื่อให้ผ้าทอมีความละเอียด ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดงานนี้ขึ้นตามโครงการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือสร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ โอท็อป ให้สามารถเพิ่มช่องทางการตลาด นอกจากนี้มีการจัดแสดงนิทรรศการต่างๆอาทิ นิทรรศการผ้าไทยลายอัตลักษณ์จัดแสดงผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ล้านนาเช่นสิ้นตาหมู่ลายต่างๆของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายผ้าทอไทยลื้อผ้าทอตีนจกผ้าทอชนเผ่าปากากยอรวมทั้งผ้าสิ้นตีนจกโบราณที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี และโครงการเยาวชนไทยลื้อกับการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อสู่การเรียนรู้อย่างยั่งยืนภายในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้ครูและนักเรียนนำแนวคิดไปสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้าทอให้ตรงกับความต้องการของชุมชนทำให้เกิดรายได้เลี้ยงครอบครัวและมีคุณภาพชีวิตที่ดีโอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกศิลปาชีพและกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนเฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำเพื่อยกระดับคุณภาพเพิ่มมูลค่าของผ้าและผลิตภัณฑ์อาทิ ผลิตภัณฑ์เซรามิกของศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางพระราชทานคำแนะนำการเผาให้บางลงและมีน้ำหนักเบาขึ้นรวมทั้งเพิ่มขนาดของผลิตภัณฑ์ให้หลากหลาย ส่วนเซรามิกของโครงการพัฒนาพื้นที่รอยต่อบ้านทุ่งจี้อำเภอเมืองปานเช่น ชามใส่สลัดให้ใช้โทนสีตามจริงของต้นไม้และผักอย่างบัวและกะหล่ำปลี ส่วนการปั้นรูปเป็นสัตว์ต่างๆควรขึ้นรูปให้เหมือนจริงนอกจากนี้ยังพระราชทานคำแนะนำแก่ชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆทั้งเรื่องของผ้าปักชนเผ่าและผลิตภัณฑ์จักสานอาทิผ้าปักเมี่ยนของสมาชิกศิลปาชีพโครงการบ้านร่มฟ้าทองอำเภอปงจังหวัดพะเยาให้ปรับโทนสีของผ้าและทำเป็นขอบลายยาวสำหรับตกแต่งเสื้อผ้ารวมทั้งถอดลายออกเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อนำไปตกแต่งกระเป๋าและเข็มกลัดติดเสื้อ เพราะถ้าปักผ้าผืนใหญ่จะใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีส่วนกลุ่มผ้าปักลีซูบ้านห้วยจะข้านอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ปรับปรุงการใช้สีแล้วส่งแนะนำให้พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับตกแต่งภายในบ้านเช่นปลอกหมอนและที่ผูกผ้าม่านนอกจากนี้โปรดให้ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและช่างทอผ้าเพื่อยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์เทรนด์สีสันเทรนด์แฟชั่นผ้าไทยการออกแบบคอลเลกชันผ้าไทยการเลือกใช้เส้นใยที่มีคุณภาพการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และการสร้างแบรนด์ก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนเจียงไฮ้เมืองงามเป็นการแสดงเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายโดยเนื้อหาของเพลงมีการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระราชาคณะวัดต่างๆซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ วันนี้ที่ศาลาการประเรียนวัดมิ่งเมืองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวนห้ารูปประกอบด้วย พระเทพวชิระวิมลเป็นพระราชาคณะชั้นเทพนามว่าพระเทพวชิรวิมลโกศลสังฆกิจวิธานศาสนภาระธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดมิ่งเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดมิ่งเมืองและเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระเทพวชิระรังสีเป็นพระราชาคณะชั้นเทพนามว่าพระเทพวชิระรังสีเมธีปริยัติโสพลวิมลธรรมสุนทรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสุทธาวาสและเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร พระราชวชิรวิสุทธิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชนามว่าพระราชวชิรวิสุทธิ์พุทธศาสนกิจจาธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดศรีนครารามจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีนคราราม พระพิสารวชิราภรณ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญสถิตณวัดแจ้งแสงอรุณพระอารามหลวงจังหวัดสกลนครปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดแจ้งแสงอรุณและพระภาวนาวัชราจารย์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบโทสุรินทร์รักดีเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดสมาชิกอาสาชุดคุ้มครองตำบลสาวอขณะเดินทางกลับฐานปฏิบัติการหลังเสร็จสิ้นภารกิจรักษาความปลอดภัยเส้นทางรถไฟ เหตุเกิดณหมู่ที่สองตำบลรือเสาะออกอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบโทสุรินทร์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนกัลยาณิวัฒนาหนึ่งและเปิดโครงการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านงานศิลปะที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนกัลยาณิวัฒนาอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเปิดทำการสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด โดยได้รับพระราชทานชื่อโรงเรียนจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนหนึ่งร้อยแปดสิบสองคนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในฤดูร้อนได้รับการสนับสนุนจากโครงการน้ำเพื่อชีวิต สิบเก้า โดยสโมสรโรตารีสำโรงสโมสรโรตารีพิษณุโลกร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกได้ติดตั้งแท้งน้ำให้กับโรงเรียน โอกาสนี้องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบแท้งน้ำเพื่อส่งมอบต่อให้นักเรียนและคณะครูมีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคและบริโภค จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสาม อำเภอนครไทยเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านงานศิลปะให้กับเยาวชนและชุมชนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ด้วยองค์ความรู้ในพื้นที่อย่างยั่งยืน Art for Youth and Community เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนทุกคนในสังคมโดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เป็นจุดเชื่อมโยงด้วยการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติในพื้นที่มาพัฒนาสู่รูปแบบการเรียนรู้เพื่อยกระดับความสัมพันธ์ของชุมชนให้นักเรียนครอบครัวครูและคนในชุมชนเชื่อมโยงกันผ่านงานศิลปะสร้างความเข้าใจและเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมผลงานและผลิตภัณฑ์ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยงานศิลป์อาทิผ้ามัดย้อมจากสีและวัสดุธรรมชาติการสาธิตวาดภาพด้วยสีน้ำที่ทำจากดินผสมและสีจากธรรมชาติและการสาธิตการทำถ่านชาโคลสำหรับใช้สร้างสรรค์งานศิลปะในรูปแบบภาพวาด จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งการเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียครั้งนี้นับเป็นการหารือต่อยอดความร่วมมือของทั้งสองประเทศให้มีความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นและยังได้ลงนามแลกเปลี่ยนความตกลงสี่ฉบับพัฒนาการค้าชายแดนและแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกันเพื่อความสงบสุขโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
การเดินทางเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ของนายดาโตเซรีอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย คือเป็นการเยือนในฐานะแขกของรัฐบาลไทย และยังเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของประเทศสมาชิกอาเซียน เมื่อเข้ารับตำแหน่งใหม่ นอกจากนี้ในการเยือนประเทศไทย นายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้หารือทวิภาคีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย โดยเฉพาะ ห้า จังหวัดภาคใต้ของไทย กับสี่รัฐทางตอนเหนือของมาเลเซีย การเชื่อมโยงการค้าการลงทุน และด้านคมนาคมขนส่ง รวมทั้งส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพระหว่างกัน เช่นอุตสาหกรรมยางพารา อาหารฮาลาล พลังงานและในมิติใหม่ๆอาทิเศรษฐกิจดิจิทัลและเทคโนโลยีสีเขียว โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามแลกเปลี่ยนความตกลงสี่ฉบับ ได้แก่บันทึกความเข้าใจในการจัดตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของข้อเสนอในการเสริมสร้างศักยภาพการเชื่อมต่อโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าระหว่างคาบสมุทรมาเลเซียและไทย บันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับข้อเสนอในการร่วมมือสำรวจศักยภาพของเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนและการผลิตพลังงานในประเทศไทยบันทึกความตกลงเกี่ยวกับข้อเสนอในการแสวงหาโอกาสในการทำงานร่วมกัน การมีส่วนร่วม และการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บันทึกความเข้าใจระหว่างมาเลเซีย Digital Economy Corporation และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เน้นย้ำเรื่องการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดระหว่างสองประเทศในการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ และรัฐชายแดนภาคเหนือของมาเลเซีย ผ่านกลไกการประชุมคณะทำงาน ภายใต้คณะกรรมการว่าด้วยยุทธศาสตร์การพัฒนาร่วมสำหรับพื้นที่ชายแดน ส่วนด้านการค้าระหว่างกัน หวังให้บรรลุเป้าหมาย สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนก็จะร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกันอย่างดีที่สุดและทั้งสองฝ่ายต่างเห็นพ้องให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียให้เป็นเสาหลักแห่งความมั่นคงร่วมกัน เพื่อให้พื้นที่ชายแดนเป็นแผ่นดินทองที่มีความสงบสุข โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ